เปิดตัวอาคมรกชัฏอาคมใหม่แปลกแต่โหด ก่อนที่เราจะไปชมข้อมูลอาคมรกชัฏหลายท่านอาจสงสัยเหมือนแก้วว่ารกชัฏหมายความว่าอะไรแก้วได้ค้นหาความหมายรกชัฏแปลว่ารกยุ่งรกมากจนทึบอย่างป่าดิบอาคมรกชัฏปลดล็อกเมื่ออัปเกรดโรงงานอาคมมืดเป็นเลเวลหกที่บ้านสิบสองใช้น้ำอมฤตอัปเกรดห้าล้านหยดใช้เวลาอัปเกรดแปดวันมีพลังชีวิตเก้าร้อยห้าสิบหน่วยแต่ยังคงจุอาคมได้สิบเอ็ดขวดเท่าเดิมทางด้านซ้ายมีข้อความบอกว่าปลดล็อกอาคมรกชัฏอาคมรกชัฏเลื้อยพันศัตรูเพื่อจัดการพวกเขาอาคมรกชัฏมีเอฟเฟกต์เป็นบริเวณเป้าหมายพื้นดินและอากาศมีความจุสองช่องใช้เวลาปรุงหกนาทีอาคมมีด้วยกันทั้งหมดสี่เลเวลเลเวลหนึ่งทำงานนานยี่สิบสองวินาทีเลเวลสองอัปเกรดได้ที่บ้านสิบสองทำงานนานยี่สิบสี่วินาทีเลเวลสามอัปเกรดได้ที่บ้านสิบสี่ทำงานนานยี่สิบหกวินาทีและเลเวลสี่อัปเกรดได้ที่บ้านสิบหกทำงานนานยี่สิบแปดวินาทีเมื่อกดใช้อาคมรกชัฏจะมีแสงสีเขียวเป็นวงใหญ่และมีรากไม้เลื้อยขึ้นมาพันอาวุธที่อยู่ในอาคมบนพื้นมีหญ้างอกออกมาและมีเศษไม้ลอยฟุ้งไปมาอาคมรกชัฏจะทำให้อาวุธไม่สามารถทำงานได้และอาวุธจะถูกมองไม่เห็นสำหรับฐานของเราและฐานของเราสามารถเดินในอาคมรกชัฏได้แต่ผู้กล้าและฐานแคนยังคงทำงานเหมือนเดิมและเมื่ออาคมหมดเวลาลงรากไม้จะเลื้อยกลับไปและอาวุธจะกลับมาทำงานได้เหมือนเดิมและบริเวณที่โรงอาคมจะมีหญ้างอกคาอยู่แก้วชอบแอนิเมชันของอาคมใหม่มากเจ๋งดีครับ มาชม action การโจมตีกันดีกว่านะครับโดยแก้วใช้สูตรพุทธพงไพรนะครับโดยแก้วใช้สูตรมากับบอลลูนและบอลลูนจรวดนะครับเพื่อที่จะเข้าไปโจมตีบ้านครับเพราะบ้านเป็นบ้านทรงต่อต้านสามดาวแก้วใช้อุดหอกเข้าไปนะครับเพื่อที่จะเข้าไปเทเยติใส่บ้านครับแล้วเราใช้ยาป้าตรงกลางครับแก้วใช้พนวยสายฟ้าลงไปนะครับเพื่อที่จะกำจัดโซนนี้ให้พังลงไปหมดเลยนะครับจากนั้นแก้วเข้าด้านขวานะครับด้วยผู้ทักพงไพรก็จะเข้าไปนะครับแล้วก็จะปล่อยผู้กล้าทั้งหมดลงไปไม่ว่าจะเป็นคิงควีนบอร์เดนเจนครับเราปล่อยไปจุดเดียวเลยก็เล่นเหมือนเหมือนแบบเมื่อก่อนเลยครับถึงแม้ว่าผู้รักของไผ่ครับจะถูก nerf นั่นเองพอตัดเข้าไปนะครับเราต้องการที่จะตัดทางครับแก้วก็เลยปล่อยอาคมรกกระชัดลงไปนะครับเพื่อที่จะบล็อกครับไม่ให้ทางเราไปด้านล่างกันนะครับก็จะบล็อกไปนะครับทำให้แน่นอนครับว่าผู้ทักษ์พงไผ่เนี่ยจะไปด้านบนกันนะครับหลังจากที่โจมตีป้อมเอ็กโบเสร็จนะครับก็จะไปด้านบนนี่คือแผนที่เราวางไว้นะครับก็สามารถที่จะเอามาใช้ตัดทางได้นะครับเล่นได้หลากหลายเลยอาคมนี้นะครับแล้วก็อาวุธจะไม่ทำงานโจมตีไม่ได้ครับเรามองไม่เห็นทำให้แกมองว่ามันค่อนข้างคุ้มเลยนะครับใช้พื้นที่เพียงแค่สองช่องแกไม่แน่ใจนะครับว่าในอนาคตจะถูกปรับเป็นสามช่องสี่ช่องหรือเปล่านะครับต้องดูต่อไปว่าอาคมนี้จะได้รับความฮอตฮิตหรือไม่นะครับตอนนี้นะครับเรากลับมาชมกันต่อดูเหมือนว่า รากไม้นะครับหรือว่าผู้พิทักษ์พงไพรของเราจะไปด้านบน แล้วก็เสาละวะเส้นเดียวนะครับทำการโจมตีได้เป็นอย่างดีเลยนะครับก็จะโจมตีเข้าไปที่ผู้พิทักษ์พงไพรนะครับด้านบน คิงเป็นถุงมือยักษ์ครับถุงมือยักษ์ก็จะได้รับการแก้ไขบั๊กแล้วนะครับหลังจากที่ใช้คัมภีร์อมตะกับปูเดนนะครับก็จะไม่ทำให้คิงเป็นอมตะรอบที่สองนั่นเองหลายท่านก็บอกอย่าเอาออกไปเลยนะครับหลายท่านชอบนะครับมันเป็นบั๊กเนาะโอเคเรากลับมาชมกันต่อนะครับที่แก้วให้ชมกันครับก็คืออุปกรณ์ของเจนนะครับแก้วเอามาเป็นขวดน้ำยาเร่งรีบนะครับแล้วก็หุ่นเชิดคนขี่หมูป่านะครับเดี๋ยวเรามาชมกันว่าพอโจมตีแล้วนะครับมันช่วยได้เยอะไหมแก้วจะเข้าไปนะครับตอนนี้เจ๊อยู่ด้านซ้ายนะครับเลือดเหลือไม่มากนะครับฉะนั้นเราเตรียมที่จะใช้ได้แล้วนะครับเพราะว่าอาวุธที่เหลืออยู่ก็ไม่มากครับแต่ตอนท้ายมีหอกคอยระเบิดนะครับอาจจะไม่สู้ดีเดี๋ยวเรามาชมกันนะครับแก้วกดใช้ท่าไม้ตายของเจ๊เจ๊ก็จะวิ่งไวขึ้นโจมตี เร็วขึ้นนะครับแล้วก็เสกหมูป่ามานะครับแต่หมูป่าเจอกับ เครื่องยิงหินนะครับก็เลยทำให้ตายลงไปหมดเลยนะครับแต่เจ๊ยังคงโจมตีเร็วขึ้นอยู่นะครับทำให้สามารถโจมตีอาวุธได้นะครับแล้วเราสามารถที่จะเก็บสามดาวได้นะครับในกรณีแรกนะครับเป็นการตัดทางครับเพื่อที่จะบังคับให้ฐานนะครับไม่ไปตำแหน่งที่เราไม่ต้องการไม่เช่นนั้นนะครับผู้ทัพพงไพของแก้วอาจจะไหลมาด้านซ้ายด้วยและไปด้านบนด้วยนะครับมันก็จะไม่ส่งผลดีนั่นเองทำให้เราสามารถที่จะใช้ผู้ทัพพงไพนะครับถึงแม้จะโดน nerf ก็สามารถที่จะเก็บสามดาวได้นะครับเป็นอะไรที่โหดใช้ได้เลย ส่วนที่สองแก้วมากับซูเปอร์มังกรนะครับซูเปอร์มังกรก็ได้รับการ buff นะครับทำให้มีเลือดเพิ่มมากขึ้นนิดหน่อยนะแก้วมองว่าน่าใช้มากเลยนะครับแก้วเอามากับอาคมเรียกกลับนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันก็นี่เลยนะครับแก้วก็จะไป queen ลงไปด้านล่างเลยนะครับเพื่อที่จะโจมตีป้อมพูนะครับเพราะว่าบ้านสมัยใหม่นะครับมักจะเอาป้อมพูนะครับไว้ด้านนอกเราใช้ queen ลงไปนะครับพอได้ป้อมพูปุ๊บเราจะปล่อยอาคมเรียกกลับไปที่ queen และนางฟ้ายูนิคอร์นนะครับแล้วก็มาลงด้านขวานะครับแก้วเช็คคิงไปด้านบนเพื่อที่จะไปด้านบนกันนะครับจากนั้นแก้วจะเข้าแล้วนะครับโดยแก้วจะเข้าไปนะครับก็จะทำการใช้อาคมรกชักเข้าไปนะครับแก้วต้องการที่จะล็อกครับไม่ให้เครื่องกวาดอากาศเป่ามาด้านหลังเนาะเพราะบ้านทรงนี้นะครับส่วนใหญ่จะใช้เครื่องกวาดอากาศเป่ามาที่ป้อมอินทรี เราใช้ บอลลูนนะครับลงไปเช็คลูกโป่งสีดำปล่อยซุปเปอร์มังกรลงไปนะครับปล่อยปูเดนใช้น้ำยาบ้านลงไปหนึ่งขวดและใช้เรือหอรบนะครับเราจะ delay หน่อยเนาะพอเราใช้ อาคมของปูเดนครับเป็นคัมภีร์ยานะครับก็เลยจะใช้ช้าหน่อยและพอเรือเหาะไปด้านบนนะครับมันก็จะเผยตัวออกมานะครับตรงนี้เจอเครื่องกวาดอากาศเป่าไปมานะครับก็สามารถที่จะแช่ไปได้นะครับแต่แก้วใช้น้ำยาบ้าไปหมดแล้วนะครับก็เลยทำให้เราไม่มีใช้กับบ้านนั่นเองที่จริงเนี่ยจะต้องเหลือยาบ้าไว้ก่อนนะครับหนึ่งขวดแต่ไม่เป็นไรนะครับทางฝั่งของเยติก็สามารถที่จะโจมตีบ้านได้นะครับและซุปเปอร์มังกรยังคงเหลืออยู่นะครับแก้วปล่อยเจ๊มาเก็บงานนะครับก็ปล่อยเจ๊ลงไปด้านซ้ายด้านบนยังมีควีนมากับนางฟ้านะครับแล้วก็เจ๊จะเข้าไป ซุปเปอร์มังกรเหลือเยอะเลยนะครับนี่เป็นบ้านสิบหกตันนะครับก็ถือว่าเราโจมตีได้ดีเลยถ้าเจอบ้านทรงนี้นะครับสามารถที่จะเอาสูตรที่แก้วเล่นนะครับไปเล่นได้นะครับเป็น queen mini queen ชานะครับแล้วก็อุเรกลับนะครับมาเพื่อที่จะใช้แก้วก็เหลืออาวุธสองชิ้นนะครับก็เลยใช้เจลงไปนะครับแล้วก็จะ พุ่งไปนะครับแบบนี้เลย ซุปเปอร์มังกรก็เดือดหลายตัวเลยนะครับก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งสูตรที่น่าเล่นนะครับกับการใช้อาคมรกชันนะครับไปทำการล็อกนะครับไม่ให้เครื่องกวาดอากาศทำงานนั่นเอง และถึงตาสุดท้ายนะครับแก้วได้ลองใช้กับสูตรซุปเปอร์พ่อมดล่องหนนะครับแก้วพบว่าใช้ได้นะครับแต่ว่าเล่นค่อนข้างยากหน่อยนะครับเพราะว่าตำแหน่งที่เราลงไปนะครับจะต้องชัวร์นะครับว่าจะไม่มี หอคอยอาคมพิษนะครับถ้ามีเราต้องรับมือให้ได้นะครับโดยแก้วจะอธิบายนะครับว่าแก้วจะเข้ายังไงแก้วจะใช้คิงกับควีนครับมาด้านบนโจมตีป้อมอินทรีซามนานะครับแล้วก็ด้านซ้ายแก้วจะใช้ซุปเปอร์พมดเข้าไปนะครับโดยปกติเนี่ยถ้าเราจะเข้าไปขนาดนี้นะครับเราจะต้องใช้ปูเดนแล้วก็คัมภีร์มันตะเนาะแต่เราจะใช้อาคมรกกระชันนะครับทำให้อาวุธโจมตีไม่ได้ที่เราจะเจอก็คือลูกโป่งสีดำนั่นเองก็มาชมกันนะครับว่าแก้วจะเล่นยังไงมาถึงแก้วก็จะทำการใช้ทางฝั่งของ อาคมรกกระชันลงไปนะครับด้านล่างเลยแบบนี้เลยนะครับแล้วก็เราต้องกะจังหวะให้ดีนะครับว่ามันจะทำงานเสร็จเมื่อไหร่นะครับมันมียี่สิบแปดวินาทีก็ดูเวลาเลยนะครับว่าจะเป็นยังไงแก้วเข้าไปนะครับเรือเหาะเข้าไป อาวุธไม่ทำงานนะครับเพราะว่าโดนรากไม้ขังอยู่นะครับจากนั้น อุเรือเหาะจะเทซุปเปอร์พ่อมดลงไปนะครับเราสามารถที่จะปล่อยยาป้าล่องหนแล้วก็ใช้ล่องหนลงไปเพิ่มได้นะครับแล้วพออาคมรกกระชัดปล่อยลงครับเราสามารถที่จะกลับมาโจมตีอาวุธตรงนี้ได้นั่นเองนี่คือแผนที่เราวางไว้นะครับก็จะเข้าไป แก้วก็จะล่องหนลงไปนะครับแล้วก็จะโจมตีแต่เราไม่ได้อาคมพิษนะไม่มีปัญหานะครับด้านบนคิงมากับควีนครับก็สามารถที่จะโจมตีหอคอย สมณะได้ครับแล้วก็ป้อมอินทรีได้นั่นเองจากนั้นครับเราก็ตัดทางเป็นทางดีแล้วนะครับเราก็ใช้บอลลูนไปด้านขวาเพื่อที่จะปล่อยมังกรและนักขี่มังกรลงไปนะครับทำให้ถ้าเราจะเข้าไปด้านล่างครับแล้วไปด้านซ้ายก็ทำให้เราตัดทางได้ดีนะครับแล้วก็ไม่จำเป็นที่จะต้องใช้ปูเดนไปกับเรือเหาะรบนั่นเองนี่คือแผนที่แก้วแนะนำนะครับแต่ว่ามันจะยากหน่อยนะครับแก้วตีหลายตาเหมือนกันนะกว่าจะได้สามดาวนะครับเพราะว่าจังหวะที่แก้วลงเนี่ยจะต้องลงให้น้ำยารกกระชัดเนี่ยมันทำงานเสร็จพอดีกับเวลาที่ซุปเปอร์พ่อมดนะครับจะจะโจมตีนะครับถ้าเราลงช้าเกินไป ก็จะทำให้ หอคอยอาคมพิษทำงานครับแล้วก็จะทำงานใส่ ซุปเปอร์พ่อมดนั่นเองแต่ถ้าเราลงไวไปนะครับอาวุธมันก็จะโดนขังครับทำให้ซุปเปอร์พ่อมดจะไปโจมตีไม่ได้นะครับแล้วก็จะเดินไปโจมตีที่อื่นนั่นเองถามว่าเล่นได้ไหมเล่นได้นะครับแต่ว่ามันจะต้องค่อยๆคิดค่อยๆวางแผนครับอาจจะต้องซ้อมในหลายๆเคสเยอะมากขึ้นนะครับเพื่อที่จะเล่นให้ได้ ให้ได้สามดาวนั่นเอง แต่แก้วมองว่าอาคมใหม่นะครับเป็นอาคมที่แปลกแต่โหดครับแล้วก็ความจุของมันนะครับแค่สองช่องนะครับแก้วมองว่ามันค่อนข้างถูกเลยนะครับทำให้เราสามารถที่จะเอามาเล่นวางแผนได้มากขึ้นนะครับยังไงเดี๋ยวลองดูกันนะครับว่าเวลาเปิดเกมจริงแล้วจะมีผู้เล่นนะครับเอาไปใช้เล่นสร้างสรรค์อย่างไรบ้างนะครับแก้วมองว่ามันทำอะไรได้หลายอย่างเลยนะครับแต่แก้วอาจจะยังคิดไม่ถึงเดี๋ยวเรารอชมกันนะครับว่าจะมีอะไรเจ๋งๆแจ่มๆเจ๋งๆแจ่มๆนะครับไปให้เราชมกันเป็นอย่างไรกันบ้างครับกับอาคมรกชัฏอาคมนี้ทำให้คุณรู้สึกว้าวได้หรือไม่และคุณวางแผนจะใช้มันอย่างไรแบ่งปันไอเดียของคุณมาได้เลยและนี่คือข้อมูลอัปเดตชุดสุดท้ายเกมน่าจะปล่อยอัปเดตเร็วๆนี้ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามข่าวอัปเดต Clash of Clans มาตลอดแล้วพบกันหลังเกมอัปเดตครับ